ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดวงชะตาในเดือนมกราคมสองห้าหกเจ็ด เดือนแรกของปีมังกรและสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น ดาวศุกร์ที่โคจรมาทับลัคนาแล้วก็โคจรไปอยู่ในเรือนการเงินร่วมกับดาวอังคาร นะครับตรีโกณกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนการเงินเป็นอะไรที่บอกได้ชัดเจนว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น มีแนวโน้มที่ดวงวาสนาในเรื่องการเงินจะขยับดีขึ้นมีโอกาสได้เงินพิเศษเข้ามาการงานจะมีความสำเร็จแล้วก็เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าโดยเฉพาะงานที่ต้องติดต่อทางไกลต้องติดต่อต่างประเทศดาวพุธดาวเจ้าเรือนลาภยังโคจรโยกหน้าลัคนาร่วมกับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนการงานส่งผลให้เจรจาอะไรก็แล้วแต่สำเร็จทุกประตูมีความสำเร็จในเรื่องของการงานที่มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การเกื้อหนุนสนับสนุนอยู่เสมอและดาวศุกร์ที่ไปอยู่ในเรือนการเงินนั้นศุกร์มาจากเรือนวินาศและเรือนคู่ครองไปอยู่กับอังคารคู่มิตรใหญ่ในเรือนการเงิน ก็เป็นอะไรที่บอกได้ชัดเจนอีกว่าคุณ มีโอกาสที่จะมีข่าวดีหรือได้รับการสนับสนุนในบางอย่างที่ดีๆในเรื่องการงานและการเงินเข้ามาในช่วงเดือนมกราคมสองห้าหกเจ็ดปีมังกรตรงนี้ หนึ่งถึงห้า การเงินการทองดีมากมีโอกาสจะมีเงินพิเศษได้เงินรับทรัพย์รับโชคจากงานพิเศษงานที่หนึ่งงานที่สองหรืองานที่สามอะไรก็ว่าไปพอมาถึงวันที่หกถึงสิบการงานมีความก้าวหน้าสำเร็จเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาเอาเป็นว่า หนึ่งถึงห้า หกถึงสิบ การเงินการทองการทำมาหากินส่วนตัวนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า ช่วงนั้นเครียดไม่ค่อย happy นักมีความกังวลใจหลายคนกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินหลายคนมีความจุกจิกใจเกี่ยวกับเรื่องเครือญาติฉะนั้นวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบห้าช่วงนี้ให้พยายาม control อารมณ์ความคิดของตัวเองให้ดีนะครับบางทีมันก็จิตตกจุกจิกใจได้ง่ายเหมือนกัน สิบเอ็ดถึงสิบห้า สิบหกถึงยี่สิบ ปัญหาจุกจิกที่เกิดขึ้นจะคลี่คลายไปได้ด้วยตัวของมันเองมีความปลอดโปร่งมีความสบายใจยิ่งขึ้น ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า การงานก้าวหน้าขยับดีเข้าที่เข้าทางขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ติดต่อธุระปะปังใดๆกับราชการและวิสาหกิจมีความสำเร็จดีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือและ ยี่สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด เป็นช่วงจังหวะที่การงานพีคอย่างมากมีความสำเร็จอย่างมากคนค้าคนขายก็มีกำไรดีใครจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จกำไรกำไรรออยู่ข้างหน้าใครทำงานประจำผู้หลักผู้ใหญ่พึงพอใจให้การสนับสนุนดีเป็นช่วงจังหวะที่ดีเหลือเกินของชาวลัคนาราศีพิจิก จะว่าไปแล้วในเดือนมกราคมนั้นดูไปดูมาดาวเดินดีให้คุณมากกว่าเสียซะอีกฉะนั้นเมื่อดาวมันเดินแบบนี้ก็เป็นอะไรที่บอกได้ว่าชาวลัคนาราศีพิจิกคุณจะทำอะไรในช่วงเดือนมกราคมสองห้าหกเจ็ดเดือนแรกของปี มักจะมีความสำเร็จ อุปสรรคน้อยไม่ค่อยมีอุปสรรคเท่าไหร่นะครับมีความสำเร็จดีมากในเรื่องการเงินไอ้ส่วนที่ผมบอกจะได้ก็คือได้นะครับแต่ก็กังวลใจบางคนที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกกังวลใจเกี่ยวกับหนี้สินเก่าๆภาระเก่าๆมีความรู้สึกกังวลไม่ค่อยมั่นใจอะไรแบบนี้แหละครับแต่เชื่อเถอะว่าเดี๋ยวดาวมาพบเมื่อมันโคจรเสถียรแล้วหลายสิ่งหลายอย่างจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นเองอย่างน้อยที่สุดดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการเงินองศาก็เดินเสถียรกว่าช่วงที่ผ่านมาที่ดาวการเงินองศามันเดินไม่ค่อยดีนักเมื่อองศามันเดินเสถียรขึ้นดีขึ้นการงานคุณก็จะมีความสำเร็จการเงินจะมีความสำเร็จดีขึ้นตามลำดับเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกโดยตรงแล้วก็ไปได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคอยู่กับดาวเกตด้วย พยายามหาจังหวะและโอกาสไปทำบุญสุนทานบ่อยๆนะครับโชคดีจะเข้ามาอย่างน่าอัศจรรย์ทีเดียวแหมนะครับฟังกันทันไหมล่ะเออนะครับ อย่ากันนั้นเลยชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับคุณจะมีดวงมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเงินพิเศษต่างๆนะผมว่าชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงปลายปลายปีหกหกต่อเข้าต้นปีหกเจ็ดดาวขยับดีขึ้นกว่าช่วงกลางๆปีที่ผ่านมามากพอสมควรทีเดียว และซินแสหมิงก็เชื่อว่าเมื่อดาวมันเดินดีแบบนี้โอกาสและความสำเร็จเข้ามาก็จะไม่ยากนะครับส่วนในเรื่องความรักคู่ครองอธิบายออกเป็น สองสาม ส่วนตรงนี้คนที่มีคู่หรือคนรักอยู่แล้วดาวคู่ครองไปสถิตอยู่ในเรือนการเงินอยู่กับดาวคู่มิตรคู่จะสนับสนุน เรื่องเงินเรื่องทองอย่างดีหรือคู่ครองจะนำโชคดีในเรื่องการเงินมาให้เพราะดาวคู่ครองคือดาวศุกร์ไปเป็นมหาจักรอยู่กับดาวอังคารคู่มิตรอยู่ในเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนการเงินไปเป็นราชาโชคโอ้ยมองยังไงลาภผลก็เข้ามาดีหรือคู่จะนำพาโอกาสลู่ทางที่ดีเรื่องการเงินเข้ามาให้อย่างมากมายสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นั้นมีโอกาสจะมีความรักหรือมีคนมาชอบพอมาถูกใจแต่ก็ขอให้ดูให้ดีนิดนึงนะครับเพราะว่าในขณะที่ดาวที่ดีมันอยู่ตรงเนี้ยมันก็มีดาวที่ไม่ดีอยู่ด้วยเหมือนกันขอให้ดูให้ดีขอให้ดูให้รอบคอบบางทีคนที่เข้ามาใหม่ๆก็หวังประโยชน์จากเราก็มีเหมือนกันสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับใครที่มีความรู้สึกว่าความรักลงตัวอยู่แล้ว ช่วงเดือนมกราคมหลายสิ่งหลายอย่างจะพัฒนาไปได้ในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนตาม เอ่อรอบวงโคจรของดวงดาวที่อ่านไว้อย่างชัดเจนตรงนี้ไอ้ดาวศุกร์กับอังคารที่เป็นคู่มิตรนั่นแหละนำสิ่งที่ดีมาให้เหลือคณานับทีเดียวนะครับและศุกร์กับอังคารคู่มิตรเนี่ยก็ไปตรีโกณกับดาวพฤหัสดาวเกตด้วยยิ่ง happy ยิ่งมีสิ่งที่ดีเข้ามาอย่างง่ายดายทีเดียวในเรื่องของเอ่อคู่ครองและเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะครับมันจะมาพร้อมๆกันนะ